ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
อันนี้มีแต่เนื้อมะพร้าว อืมเนื้อรสมากเลย
เปิดรายการกันเลยพวกเราเปิดรายการกันก่อนมามาเปิดรายอะไร
ฮะ
โอ้โหยนี่
อืม
เราว่าถ้วยเล็กเนี่ยก็ยังพออภัยให้แต่ยกทั้งถาดอย่างนั้นมันก็เกินไปนะสองคนเนี้ย
นะ เนาะ เนาะคุณแม่เนาะ
เร็วคุณแม่มาเร็วมาทั้งกินทั้งดูดกันมาคุณแม่อันนี้อัน
มา
อร่อยจริงๆค่ะ
นี้อันนี้ แม่แกนี่อันนี้นี่เลย
มาแล้วก็ อันไหนอันไหนอันไหน
อันนี้ไม่เหลือแล้ว
อันนี้ค่ะอันนี้อันนี้กระบาลหนูค่ะคุณแม่
จะดูดสมองซะแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แค่ไหนเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังสวัสดีคุณผู้ชมก่อนอย่างเป็นทางการคุณผู้ชมค่ะสวัสดี
เออ อ่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะมาแล้วค่ะนี่คือรายการ
ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้โห
นี่เคยเจอไหมล่ะเคยเจอไหมล่ะอย่างเงี้ย
นี่ อ่า
เค้กอร่อย
เค้กมะพร้าวดูดน้ำได้
จริงเหรอ
นี่แค่กินเค้กนี่ยังฟินขนาดนี้คุณแม่
รสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปไหน ส่งให้คุณแม่ดูดแล้วส่งให้เขาดูดอ่ะในนี้มันมีไหม
ไม่ไม่ ลืมลืมเอาคุณแม่ก็เอา
อ๋อหมายถึงว่าคุณกินหมดแล้วเหรอ
ดูดไปหมดแล้วเอาอันใหม่สิคะคุณแม่
คุณผู้ชมค่ะเค้กสวยไหมทุกคนเค้กสวยไหม
เออ สวยมากต้องบอกเลยว่า
ไม่แล้วมันแปลกด้วยอะ
เค้กดูดีเค้ก
แต่
ค่ะ
ดูดี
ฮะ
รสชาติเค้กนะกินแล้วฟินขนาดนี้ดูเจ้าของดูเจ้าของจะฟินมาก
ก็ต้องรอไงก็ต้องรอไงรอไม่มีเมียก็มีผัวเจ๊เอางี้ดีกว่า หนูรักเซ็งไม่เคยตกถึงท้องเลย
หมายถึงว่าหน้าตาเค้กที่เรากำลังกินเนี่ยดูดีแล้ว
อืม
ใช่แล้ว
เจ้าของดูดีกว่า
นี่ไงนี่ไง
นี่เลยค่ะขอต้อนรับคุณก้องจากร้าน Cake Code ค่ะ
อ่า
ทำมาหากินผู้หญิงทำมา
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
นะหล่อจริงด้วย
เป็นไง
ยืนขำอยู่หลังฉาก
จะไม่พูดเรื่องขนม
อ๋อครับ
เออ
มีคู่หรือยังจ๊ะ
ผม
เนี่ย
เออยังยังยังโสดครับแต่ต้องมองไปทางนู้น
ตายแล้วเอาแบบง่ายๆเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเค้กอะไรก้อง
จบเลย
นี่
จ๋า
อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวดูดน้ำได้ครับ
เค้กเลย
อันนี้จะเป็นรส original อันนี้จะเป็นเอ่ออัญชัน
ค่ะ อื
ครับผม
อ๋อทีนี้ทางนู้นน่ะเขาดูดหมดแล้วเติมได้ไหมคะ
ม
อ๋อได้ได้ครับผมอันนี้ต้องรบกวนพี่ตั๊กช่วยหยอดลงไปในรูตรงนี้ครับผม
ฮะ มันจะดูลำบากไปนะ
มัน มันมันจะลำบากแล้วครับทีนี้หมดแล้วไม่เป็นไรเราทานอันใหม่ได้
นี่ก้อง มาไปมายังไงอะทำไมถึงออกมาเป็นหน้าตาเค้กเค้กมะพร้าวคุณผู้ชมขาถือว่าธรรมดาไหมพี่สุ
ครับ
ก็เราก็เห็นทั่วไป
ทั่วไป
ใช่
ถูกไหม
มีเยอะแยะมาก
เพราะว่าเมืองไทยคือเมืองมะพร้าว
ใช่ครับ
ของเรามันเด็ดหรือว่ามันมันพิเศษกว่าคนอื่นยังไง
คือจริงๆแล้วเอ่อเริ่มตั้งแต่การคัดเนื้อมะพร้าวเนี่ยเป็นเนื้อที่อ่อนมากนะครับแล้วก็ของที่ร้าน
อืม อืม
Cake Code เนี่ยก็เอ่อลูกค้าค่อนข้างนิยมในในเรื่องของเอ่อเนื้อมะพร้าวที่อ่อนๆเค้ก
ค่ะ
อืม
มะพร้าวชิฟฟ่อนเป็นเอ่อ Japanese American style นะครับ
อืม
อืม
ทีนี้เราก็ต่อยอดมาโดยการที่พยายามเอ่อนึกว่าจะมีเค้กมะพร้าวแบบไหนที่ทำให้ลูกค้าแบบว้าวรู้สึกว่าแบบ
อืม
ให้มันแตกต่างจากทั่วไปที่เราเคยเห็น
มันมีวิธีการทาน ใช่ให้นอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วเนี่ยอยากให้มีดีไซน์แล้วก็
อืม
วิธีการทานที่มันแปลกแล้วก็เข้ากับวิถีชีวิตของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนกันรักกันแบบนี้ครับเจาะหลอดตรงกลางสี่หลอด
ค่ะ อืม
ศีรษะชนกัน
ละกันละกัน
ดูดไปแล้วก็ตักเนื้อเค้กทานไป
อ่าฮะ
อื
ครับผม
เมื่อกี้เห็นสองคนนั้นชิมเล่าให้ฟังนี้มันรสชาติมะพร้าวเขาเป็นยังไง
มะพร้าวเด็ดมากค่ะ
มะ
ครับผม
ตัวน้ำมะพร้าวนะ
แล้วกินเนื้อ
หอม
ชื่นใจหวานนี่ไงเนื้อเนื้อยังไม่ได้จบมันยัง
มันยังกินเนื้อยัง ตักตักสิ
ไม่แล้วน้ำ
ทานได้ทาน
อยากชิม
เนิ้ม
ได้ทานได้ครับ
อยากชิม
น้ำหมดแล้วเหรอน้ำอ่ะ
แล้วตัวน้องก้องเนี่ยไปได้ไอเดียแล้วคือหมายถึงว่าคิดได้ยังไงอะแบบแบบนี้
เออ
คือจริงๆแล้วมันก็เอ่อเป็นค่อน
เออ
อันนี้คือเนื้อมะ
ข้างงานเชิงสร้างสรรค์นิดนึงบวกกับดีไซน์
อืมอืม
คือเราอยู่กับมะพร้าวอยู่กับเค้กมาแบบร่วมสิบปีแล้ว
อืม
มันก็เขาเรียกว่าอะไรมันมีความใจจดใจจ่อแล้วก็พยายามคิดก็คือสมุทรสงคราม
มะพร้าวจากที่ไหน
โอ้โหมันละมุนลิ้นมากเลยนะ
อืม
นะฮะ
คือมะพร้าวนี่อ่อนแล้วอ่อนอ่อนละมุนจริง
ใช่ใช่อันนี้คือ
ระวังหมดนะ
ๆแล้วเนื้อเค้ก
เนื้อนี่คือสเปคของเนื้ออ่อนๆของ
โอ้ย
อ๋อหนูหนูบอกเลยว่าสเปคของมันต้องขนาดนี้
เค้กโค้ดใช่ ใช่มันจะกำหนดจำนวนวันใช่จะกำหนดประมาณวันเนี้ยประมาณสิบห้าวันถึงสิบแปดวันเนื้อมะพร้าวจะอยู่
เลยนี้ก็ไม่ได้ เอามาใช้
อ่าอ่าห้ามเกินห้ามเกิน
ประมาณนี้ใช่ใช่
อืม
เกินแล้วรสชาติเปลี่ยนเหรอ
มันก็จะเป็นมะพร้าวแก่
หน้าตาเปลี่ยนไป
ที่แข็ง
ซึ่งมันก็จะ
อ๋อ
เนื้อจะแข็ง
มันก็จะผิดคอนเซปต์ของที่ร้าน
อ่า
ความความอ่อนเนี่ยมันทำให้เกิดความละมุนนุ่ม
เปิด
อ๋อ
ลิ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เนี่ยละมุนมาก
เนี่ยคุณแม่หนูแกะเนื้อมะพร้าวกินเลยอ่อน
ครับ
อืม
จริง
เปิด
อืม
ได้ครับได้
มานานหรือยังคะ
ถ้าเปิดร้าน Cake Code เนี่ยประมาณเกือบสิบปีแล้วครับ สองพันสิบ แต่จริงๆก็ก่อนหน้าเปิดร้านที่เป็นลูกเรืออยู่ก็ก็ทำมาด้วยคู่ๆกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
อ๋องั้นแสดงว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นลูกเรือแล้ว
ตอนนี้ลาออกนอกใจไปแล้วครับ
อ๋อเหรอนอกใจ
อันนี้คืออันนี้งานหลักของหนู
อัน
เห็นไหม
เลย
นี้เป็นงานหลักครับ
หน้าที่การงานก็ดีแต่มาชอบแบบนี้
เออ
ใช่ครับผมก็เป็นเอ่อคนละสไตล์กันครับดี
อืม โดยเฉพาะต่างชาติถามนิดนึงเวลาเขาเห็นเค้กของหนูอ่ะเขาตะลึงพึงเพลิดไหม
อ๋อ
ที่เอ่อสาขาไอคอนสยามอะครับจะเป็นชาวจีนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ชาวยุโรปก็มากันปะปลาย
ว้าวอ่ะ อ๋อคนจีนชอบกินมะพร้าว
ตาเหลือกเลยสิตาเหลือกเลยเห็นเห็นอย่างเงี้ย
ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ คือเขาชอบมะพร้าวอยู่แล้ว แล้วก็ความอ่อนของมันเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าแบบเออมันแตกต่าง
ก้องขากล้องมีที่ร้านที่ไหนบ้าง
อ่ามีที่หลังการบินไทยสำนักงานใหญ่ครับวิภาวดียี่สิบสองแล้วก็ไอคอนสยามชั้นหก
และ และ ไอคอน
ชั้นโรงหนังเลย
แหล่งนักท่องเที่ยว
ถ้าเจาะต้องเจาะตรงไหน
แต่นักท่องเที่ยว
แหล่งนักท่อง
แต่ว่าตรงตรงนั้นก็ยังมีนะมันต้องมีอย่างอื่น
อันนั้น
มีอะไรบ้างคะ
ด้วยนะ
อ๋ออันนี้
คืออะไร
น้องก้องจ๋า
จะเป็นเอ่อเขาเรียกเครื่องเคียงครับ
บ้างคะ
ค่ะ
<laughs> จะเป็นกลุ่มของมะพร้าวทั้งหมดเลย
คุณผู้ชมขาคนที่ไม่ได้อยาก
พุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมครับ
ไม่ได้อยากเป็นแบบเค้กอย่างเดียวเขาจะมีขนมปังสังขยาให้
ครับผม ใช่ใช่
นะคะก็มี
จะเป็นรสชาไทยครับ
รสชาไทยและรสชาเขียว
รสชาเขียวอันนี้อันนี้ชิมได้นะครับ
อันนี้เป็นพุดดิ้งอะไรคะ
อันนี้เป็นพุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมครับผม
ทุกอย่างที่เป็นมะพร้าวนะคะคุณผู้ชมขาเอามาเป็น
ครับจะมันจะค่อนข้างเบา
ไหลๆ
เห็น
จะบอกว่า
เลย
เห็นบอกว่า
ๆครับมีส่วน
ของเขา
ไม่เห็
โอ้
ไม่อ้วน
นไม่อ้วนด้วยเหรอ
โอ้น่าทาน
อ้วนน้อยมากครับเพราะว่ามันจะเอ่อ
โห
low fat low sugar ตามคอนเซปต์
หนูใช้อะไรบ้างเออเมื่อกี้พี่สุถามก็ดีแล้วมีมีโลอะไรบ้างลูก
ของร้านครับผม ครับ low fat low sugar ครับมันจะมีส่วนประกอบของมะพร้าวน้ำหอมเป็นหลักแล้วก็นมสดฮอกไกโดแล้วก็เนื้อ
นะคุณ
อืมอืม
มะพร้าวอ่อนๆจริงๆอันนี้ใช้ใช้หลอดดูดได้เลยครับมันจะนิ่มมาก
คุณแม่ไม่ต้องไปถึงฮอกไกโดนู่นแล้วคุณแม่ที่นี่ก็มีทาน <laughs> คุณแม่กระดกเลยค่ะ เอาเลยค่ะคุณแม่เต็มที่ค่ะ
น้องก้องใครสอนน้องก้องทำเค้ก
เออ
ใครสอนจริงๆสูตร base เนี่ยเป็นของคุณน้าแต่ว่าคุณน้าไม่เอ่ออายุเยอะแล้วไม่ไม่ได้ทำละแล้วก็ได้สูตรตรงนั้นเนี่ยครับมาพัฒนาปรับปรุง
อืม
อืมรู้แล้วว่าทำไมสองคนนั้นหยุดไม่ได้อ่ะ
ครับ
อร่อยคุณแม่
คุณผู้ชมพอพอเริ่มต้นแล้วมันไม่รู้จะหาเวลาจบยังไงอ่ะ
อยากให้ทาน dip อันนี้ด้วยนะครับเป็น
ไหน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 
นี่ไง
มันมันเป็นชาไทยค่อนข้างเข้ม
จิ้มเลยนะ
มันน้อยไปอ่ะคุณนะ
ข้นเลยเนี่ยเนี่ยครับนี่นะ
เหรอเหรอ
ควักจากกระปุกเลยได้ไหมก็
นี่นะ ได้เลยได้ครับได้ได้พี่ตั๊ก
แม่จบเลยแม่
ไม่เป็นไรพี่ใช้
ชิมไหมครับชิมไหมครับ
จะเอาเอาเลยค่ะ
มือเลย
นะครับ
ให้
พี่ยังติดใจ
อ่ะอันนี้ได้
พี่ลองเลย
เค้กมะพร้าวอยู่เลยนะเนี่ยน้องก้องใหญ่พี่ชิมไปไหน
อ่ะโอเคได้ เอ่อสีสีเขียวไหมครับสี
แล้วแต่
สีเขียวนะคะ
เขียวครับผม
นั่นเป็นชาเขียวใช่ไหม
อืม
ชาเขียว
ชาเขียวกับชาไทย
คุณผู้ชม
มันมีกลิ่นชาออก
ชาไทยหอมมาก
เขา taste taste ของการชิมดีมาก
มาแล้วหอม
เนาะ
อืม
อันนี้ชาไทย มีความขมปะแล่มปะแล่มแต่แต่ไม่ได้เยอะนะ
ใช่
อือฮึ
หมายถึงว่ามันจะมีปะแล่ม
ได้รู้รสชาติของชา
แล้วกลิ่นชาไทยจะแรงมาก
อืม
ถ้าใครที่ชอบชาไทยแล้วแรงแบบนี้เหมาะกับคุณมาก
เข้มข้นเนาะ
อืม
ชาเขียวเป็นไงฮะ
ก็ก็กลิ่นชาเขียวแบบว่าเนี่ยพอพอกินเข้าไปแล้วบึกขึ้นมาใช่ค่ะ
มันต้องอย่างนี้นะ
อยากลงมือทำบ้าง
มันพูดไม่อยากเรียกแขก สอนได้ไหมคะก้องขา
อ๋อ ได้ครับจะมีเอ่อวิทยากร <laughs> จะมีแผนกสอนโดยเฉพาะเลยเป็น ดี ไอ วาย ครับอันนี้จะเป็นเซตที่เราส่ง
ค่ะ
Delivery ให้ลูกค้าไปทำ
อ่า
อ่า
ใครที่ทานแบบปอนด์ใหญ่ๆไม่ไหวก็จะมีเซตจิ๋วๆให้
เนื้อลงไหม
อืม
ใครที่กำลังรู้สึกว่าการแต่งหน้าเค้กเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณอยากจะเข้าลองไปทำ ดี ไอ วาย ดูช่วงหน้ามีแน่นอนสักครู่ค่ะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักอีกท่านหนึ่งค่ะต้องบอกว่าเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์หรือว่าผู้ร่วมเป็นเจ้าของค่ะคุณตูนค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วเชื่อไหมคะว่าพวกเขาขายเค้กเป็นชีวิตจิตใจ
อืม
ตัวผอมผอม
เนาะ
เนาะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเค้กคุณมันไม่อ้วนเหรอคะ
ใช่ค่ะ เค้กเราเป็นเค้ก low fat low sugar no margarine no trans fat
อืม อื
โอ้โห
โอ้ย
ม
ใครที่เป็นโรคแพ้ต่างๆบางคนแพ้ trans fat
เออเออ
บางคนแพ้มาการีน
เออ
ค่ะ
บางคนแพ้แป้งบางชนิด
อืม
บางคนหวานมากก็ไม่กินมันมากก็ไม่
อ่าฮะ
อืม
เอาแต่อันนี้ค่ะคุณค่ะคุณอร่อยได้แล้วก็ปลอดภัยปลอดภัย
ไม่ต้องอ้วนอ่าไม่
ใช่ค่ะ
แต่อ้วนนะถ้าคุณกินเยอะถ้าคุณกินทั้งแผ่นแล้วนั่นน่ะ
จ้ามันก็มีสิทธิ์
ไอ้แบบเค้กที่มันแบบโนนั่นโนนี่โนอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยอร่อยแต่อันนี้โคตรโคตรอร่อยเลย
แต่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ตั๊กเป็นคนชอบกินเบเกอรี่
เฮ้ยแล้วดิ
อ๋อ
มากๆ
เซียนเซียนเบเกอรี่เลย
ครับผมอันนี้จะแบบว่าคอมเมนต์ได้เยอะแล้วแล้วก็มีประสบ
รู้ไหม
แต่วันนี้เราจะมา
ดี ไอ วาย
แต่ง
อ่
คุณตู
เค้กอ่
นคุณ
ค่
า
สอนหน่
ะวันนี้มี
า
อย
สองสองชนิดนะคะ เป็นเค้กมะพร้าวดูดน้ำเป็นรสสตรอเบอรี่
จ้ะ
ค่ะ
กับรสช็อกโกแลตค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะ
อืม
อ่า
อ๋อเราจะมีไอ้ตัวนี้มาเป็นส่วนประกอบด้วยแล้วเค้กชิ้นตัว่นี้ไอ้ไอ้มะพร้าวนี่ใหญ่กว่าเค้กนะถ้าเขาเริ่มจะมาไง
ใช
เดี๋ยวเขามีวิธี
เดี๋ยวเรามีวิธีการค่ะใช
อ๋อมีวิธีการ
วิธีการอ่า
่ค่ะ
ใครอยากทำคุณอยากทำคุณเชิญเลยเชิญ
ใครอยาก
ทำเลย
เลยจ้า
สองคนสองคนนะสองคน
หนูไม่ทำหนูไม่ทำคุณแม่ให้นี่กระหาย
อ่าได้ได้ไม่มีปัญหา
เรารอกินอย่างเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวหนูเป็นคนตัดสิน
อ่า
มาเราเริ่มกันเลยมะ
มาเริ่มกันเลยค่ะ
ม
สตรอเบอรี่ก่อนไหม
คุณตูนจ๋า
า
คะพี่ไฮก็
ปั๊บ
พี่ไฮถือพี่ไฮถือ
เอาเอาอันนี้ออกเลย
สมุด
เอาเรายืนทำไมเราทำอันนี้สิ
เดี๋ยว
ได้ไหมครับพร้อมๆกันไหมครับเดี๋ยว
ไปด้วยกัน
เลยค่ะ
เดี๋ยวจะ insert
ไปด้วยกันแต่
พี่พี่ก้องสอน
ตรงนี้อ่า
แค่คนละรส
ได้ค่ะ
โอเค
คนละรส
วางเลย
ลองทำ
อ่า
ค่ะ
เองคิดเอง
โอเค
ต่อด้วยต่อด้วย
ไม่ให้สอนใช่ไหมครับ
สตรอเบอรี่
กล้องกับน้องตูนอย่ากินนะเดี๋ยวพวกพี่กินเอง
ซ้ายขวาใช่
อันนี้ช็อกโกแลตมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ
จับวางเลยก็ได้ค่ะ
ฮะ
มันเจอ
มันเมลแล้วเนาะ
อ๋อมันมันจะ
มันจะเม
มันเมล
melt ครับ
ลอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค
texture texture มันจะ melt melt
ใช่
โอเคโอเคโอเค
ครับผม
โหจริงๆเรา
เอียงซ้ายเอียง
อ่า
ไม่ทิ้งนะ
เริ่ม
ขวา
คุณก้องอันนั้นน่ะเอาไว้
เริ่มเริ่มเริ่มสวยแล้ว
กดลงไปนิดนึงค่ะ
เลีย
ครับแล้วก็อันอันเนี้ยครับ
โอเคนั่นแหละ
ทีนี้เมื่อกี้ล้างมือสมมติว่าล้างมือมาเรียบร้อยแล้วอ่าโอเค
เรียบร้อย
เขาล้างแล้วเขาล้างแล้วพี่สุล้างแล้ว
ไม่ล้างแล้วจริงๆค่ะ
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
พี่ล้างแล้วอ่ะโอเคยกนะ
อ่าได้ครับทันนี้ครับได้เลยครับเอ่อมือมือนี้แทรกแทรกเข้าไปฮะมือเดียวอ่าโอเคเบา
โอ้โหต้องประคองด้วย
อืม
ๆครับผม
โอเค
ยกขึ้นมาได้เลยครับอ่าได้
ต่อไปก็เอามะพร้าวมาวาง
จึ๊บ
แหมเหมือนไอ้นี่เลยนะไอ้ซิลิโคนที่เขายัดนมเวลา
อ่าเข้าประคองสองสองมือครับอ่าแล้วก็วางเลย
โดนโดนน้องโดน
เอามาวางตรงนี้ค่ะ
ให้ทำเอง
ตักได้ไหมเราตั้งให้มันตรงได้ไหม
ห้ามถามห้ามถาม
ถามได้โถเขาก็เป็นคนไม่ได้
ตัก มันมีกฎกติกาขนาดนั้นเลยเห
ไม่เคยทำ
คุณแม่คะเดี๋ยวเราก็เราจะตัดสิน
รอตั๊ก
ที่โรยอันนี้
ไง
ไม่เคยทำมาก่อนว่าแล้วฉันก็
โรยโรยรอบๆค่ะ
เลย
โรย
ลองกิน
เลยรอบ
รอบๆใช
นี้ไปดีกว่า
่
อ่า
อันนั้นได้ข่าวว่าหมดแล้ว
นะคะนะคะ
แล้ว
อ่า
นี่นี่ไอเราก็นึกว่ายังเหลืออยู่เอาหลอดมาจับ
ไม่เหลือแล้ว
เออ ดังปลื้ดปืดปืด
น่าจะวางคู่นะ
เติมครับพี่พี่หนูแหม่มเติมได้
และยังมีหน้ามาบอกได้ข่าวว่าหมดแล้ว
อันนี้
อันเนี้ยอันนี้ที่ร้านอ่ะของของของน้องกองเนี่ยจะมีแบบเป็นจานอย่างนี้ด้วยไหม
จะมีแบบนี้ด้วยครับเซตเล็กที่ลูกค้ามาท่านสองท่านเนี่ยครับก็จะมีอันนี้ไว้ให้
โอ้เหรอมีโอ้
วัยไหนน้องก้องจ๋าลูกค้า
ก็จะเป็นตั้งแต่วัยทำงานขึ้นมาเลยครับแล้วก็จะมีน้องๆบางกลุ่มที่ที่บางกลุ่มที่ที่คุณแม่ที่คุณแม่ชอบให้ทานเนื้อมะพร้าวอ่อน
มีไวทองมั้งมีไวทองมั้งไหม
เฮ้ยพี่สุดูแพง
ๆอ่าทีนี้ก็เดี๋ยวที่เดี๋ยวเรา
แล้วตัวนี้
เสร็จแล้วเหรอ
หยอดรอบๆเลยครับตามตามจินตนาการได้เลยครับหยอด
เสร็จแล้วของเขาเสร็จแล
เชิญค่ะดัน
วนๆ
้ว
ไปข้างหน้าเลยค่ะ
เนี่ยครับค่อยๆหยอดแล้วก็
นี่
วนๆให้เป็นสวยๆไม่ต้องเยอะ
นี่
มั่วๆไป
นะครับก็ต่ำๆก็ได้ครับ
แต่ก็ออกมาดูน่าดีนะดูดีนะ
เออโอเคได้ รอบๆอ่า
ใช่
ไม่มีใครชมก็ชม
ลาดให้มันเป็น
ไม่มีใครชมชมไป
ตัวเอง
ศิลปะ
ก่อน
เออเอ
ให้ดูแล้วเออไม่ต้อง
อ่า
อ
โอเค
จงใจเออมั่วๆไป
อ่าได้แล้วครับโอ้สวยครับแล้วก็มีเกล็ดช็อกโกแลตครับ
โรยนิดนึง
น้องตูนมีเปิดคอร์สไหมคะ
ดูแบบ ไม่เต็มใจทำแต่ก็หน้าตาดีอ่ะ
มีค่ะมีมีสอน baking ด้วย
อันนี้โรยสูงมาก
เออ
แบบว่าฟิลอะ
เออ
อันนี้แต่งนอกจานด้วยครับ
อันนี้เป็นนอกเรื่องนอกเรื่องสำหรับ
แต่งมาถึง
อ่าเรียบร้อยแล้ว
คนที่อยากจะทำเบเกอรี่คุณตูนรับสอนด้วยนะคะ
อุ้ยเหรอ
คุณตูนบอกว่าสอนรับ
โอ
ค่
้
สอน
ะมีสอนด้วย
ใช่ครับก็จะมีแนะนำเรื่องธุรกิจด้วย
สอน
ใช่
ตอนนี้คนไปเป็นไปไปเรียนเยอะไหมคะตูนไปเรียนทำ
คน
โอ
มีทุกอาทิตย์ค่ะ
้
แพงไหมลูกค่าคอร์ส
อืม
ไม่แพงค่ะไม่
ไม่แพงครับเริ่ม
ไม่แพงเผื่อ
แพง
ต้นที่สี่พันเก้าร้อย
พี่สุจะไปเรียน
บาทก็จะเป็น
ใช
อืม
คอร์ส่แบบสตาร์ทนะครับสำหรับคนที่ทำไม่เป็นเลย
ใช่
แล้วก็ advance ขึ้นมา
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ถ้าอยากทำธุรกิจเนี่ยก็คุยกับเราได้
อืม เราก็จะสอนอีกอีกคลาสหนึ่ง
ใช่เพราะเราก็ถือว่าตั้งแต่ช่วงแรกที่เราทำมาเนี่ยเรา
ใช่ค่ะ แยก
อืม
ไม่มีใครแนะนำเพียงแต่ว่าก็ออกมาลุยเองแล้วก็มีประสบการณ์มาถ้า
เก่งเนาะ
อืม
น้องๆอยากจะได้คำแนะนำหรือว่าถ่ายทอดประสบการณ์ให้ได้เนี่ยเราก็ยินดี
ติดต่อได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะคุณผู้ชมค่ะทั้งเรียนอยาก
ครับ ครับ
อ่า
ทั้งสั่งขนม
ใช่ค่ะ
นะคะอยากสั่งเบเกอรี่ก็สามารถทำได้
สวยไหมอะเนี่ยพวกเธอทำดู
สวยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเย้ แหม
นึกว่าจะไม่มีใครชมเราซะละ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย
สวยสวยทั้งคู่
แต่ถ้าสองท่านทำการแข่งขันกัน
อ่ะ
ถ้าให้พี่ตั๊กกับพี่หนูแหม่มเป็นตัดสินเราก็จะเข้าข้างโดยไร้เหตุผลนะ bias เลยเห็นเห็นเลยนะพี่ตั๊กก็จะต้องบอกว่าของเขาอะสวยทางเราเราก็จะบอกว่าของไฮอะเด็ด
เออ อ่าฮะ เออ
เรามีคนมาตัดสินดีไหม
อ่ะดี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 
เออน้องเขตน้องเขตและน้องแนทค่ะ มามามา
สวัสดีครับ
ช่วยเป็น comment หน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็น commentator ให้ป้าหน่อย
โอ้ย
เมื่อกี้สองคนอ่ะเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนี่พี่ก้อง
ครับ
ครับผม
นะลูกนี่พี่
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ตูน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้าน Cake Code
ใช่ส่วนทางด้านนี้เป็นผู้จัดนะคะทั้งสองท่าน ค่ะเออฝากเนื้อฝากตัวได้
ครับ
ให้น้องเคกับน้องแนทลองดูสิคะการจัดจานของคุณไฮอาภพงศ์กับคุณสุนารูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
อันไหนสวยกว่ากัน
ชิมดีกว่าพี่ว่า
ชิมดีกว่าชิมดีกว่าอ่ะ
ต้องชิมดีกว่าค่ะ
เอาหลอดมาเอาหลอดมาวิธีการชิม
นี่
ฮะ
หมายถึงนี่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 
หนูถ้าหนูอยากได้น้ำมะพร้าวหนูต้องเจาะ
เจาะไปตรง หนูเจาะค่อยๆปั่นนะ
ครับ
แล้วก็ดู
แล้วหลอดเจาะอาหารเค้กดึง
ปั่นลูกปั่น
โอเคโอเคโอเคพี่
เลยแล้วเจาะตรงกลาง
อย่าอย่าเจาะปุ๊บนะปั่นนะปั่นนะ
เดี๋ยวก่อน
จอตรงนี้เหรอพี่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
คุณแม่ไม่น่าห้ามเลยนะ
ดูดก็แน่นไปหมดเลย
ก็เห็นเป็นน้ำอยู่เอาเจาะเข้าไปในมะพร้าวโอเคครับ
กลัวอ้วนไหมจ๊ะกลัวอ้วนไหมจ๊ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวไม่กลัวนะคะ
อ้วนน้อยครับ
ไม่อ้วนด้วย
low fat low sugar
โอเค
เออลองดูลองดู
ปั่นลงนิด
ค่อยๆนะคะค่อยๆจิ้มลงไปค่ะ
เออเอ
มันจะมี
ค่อยๆปั่น
อ
นิดโอเค
ค่อยๆปั่นค่ะได้แล้วได้แล้ว
ตรงนี้ วางอยู่เห็นไหมโอเค
หมุนหมุนนิดนึงครับหมุนหมุนต่อนิดนึงเออ
นั่นแรง
น้ำหวานมาก
โอเคโอเคมีเทคนิคด้วยพี่
ชื่นใจ ชื่นใจไหมชื่นใจ
หวานมากค่ะหวานมากค่ะ
อ่ะแล้วหนูชิมเค้กได้แล้ว
อุ้ย
แล้วก็สลับกับทานเค้ก
ก็ดูดน้ำชิมเค้กดูดน้ำ
เออเออ
เลิศ
ต้องกินคู่กัน
อ่าฮะ
ใช่
ต้องกินคู่กัน
โอเคค่ะ
เลิศเลิศเลิศลุกมาตรงกลาง
อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะทุกอย่างเป็น low fat ค่ะ
อื
นะคะ
ม
ต้องเอานี้ด้วย
นะเออเห็นไหมเห็นไหมคิดถึง
อ่าอ่าถูกต้อง
สาวๆชอบแน่
ลูกไหมกินแล้วคิดถึงลูกไหม
อ่ะ ราดไปเลยก็ได้นะ
คิดถึงลูก
ๆ
เดี๋ยวยกกลับบ้านเดี๋ยวยกกลับบ้านแบ่ง
เออเอาไปฝากลูกได้ไหมฮะ
ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการเรามีคอนเซปต์กินที่นี่ด้วยคาบกลับบ้านได้ด้วย
ขอ
เอา
ขอ
แค่หนีบ
ขอไปใส่กล่องแทนได้ไหมพี่ไม่เข้าอร่อย
เอาใช้คำว่าหนีบก็พอ
โอเคโอเค
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมากค่ะ
เจอได้ที่ไหนเจอได้ที่ไหนกล้องเจอ
ที่ไหนครับ
เค้กโค้ด
ได้ที่ไหน
ที่ไหนครับ
คาเฟ่สองสาขาครับวิภาวดี
ครับ
ที่ไหนบ้างอ่ะยี่สิบสอง
ยี่สิบสองและการบินไทยอะครับ
อ่า
แล้วก็ไอคอนสยามชั้นหกครับ
โอเค
ครับผม
ใกล้บ้านเราใกล้บ้านเราวันหลังไป
ใกล้บ้านเรา
ได้เลยครับ
อุดหนุนกันครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ดูเห็นทรงแล้วนะดูเอ่อเคียงบ่าเคียงไหล่กันไหมคะคะแนนให้ยังไงดีคะการแต่งการ
เอาต้องให้คะแนนด้วยเหรอพี่
การแต่งการแต่งการแต่ง
การแต่งการจัดจาน
แต่ง
เป็นไงคะคุณ
มา
ตายละ
ให้จานไหนชนะ
ต้องต้องต้องเป็นคะแนนเดียวไหมคะ
อ่า
ตกลงมาตกลง
รวมเป็นหนึ่งมาสองรวมเป็นหนึ่งมา
เราต้องตกลงกัน
จริงเหรอ
ระวังนะระวังคนจัดงับคอนะ
ดูดีกว่าว่าใคร
น่ากลัวมาก
ใครใครจะงับน้อยกว่า
โอเคโอเค
เอาสิเอาสิให้
ชอบไหนชอบไหน
ดูดูเครียดดูเครียดดูเครียดไม่เป็นไรลูกไม่
คะแนน
เฮ้ย
เป็นไร
เขา
ลูกจ๋าไม่เป็นไรดูมีกระซิบมีกระซิบ
โอเค
มาไปชุมมา
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
เอ๊ะ
เร็วเลย
เอ๊ะ
ให้จานนี้ชนะค่ะ
เสียงไม่เป็นเอกฉันท์ฮะก็เลยแบบว่า
เสียงไม่เป็นเอกฉันท์เลยต้องเป่ายิงฉุบกัน
คุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าอยากจะอยากจะได้เค้กงานวันเกิดงานสำคัญสำคัญหรืออยากจะแวะไปทานอร่อยอร่อยก็ติดต่อได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลย
อือหือ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะที่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่ยกมาให้เราถึงนี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากเค้กโค้ดค่ะ
ขอบคุณครับ
อร่อยมากครับ
นี
อร่อยม่าก
ช่วงหน้าค่ะน้องเขตและน้องแนทไหนๆกินของของเราคุณกินไปกี่คำ
สองคำพี่
จะสามสาม
ถ้างั้นคงต้องแลกเปลี่ยนอะไรกันในช่วงหน้าแล้วล่ะ
โอเคได้ครับได้ครับยินดีครับ
ช่วงหน้าขอแลกเปลี่ยนกับเรื่องราวของทั้งคู่อัปเดตกันหน่อยสักครู่เดียวค่ะขออัปเดตถึงเรื่องของบุคคลที่สามในครอบครัวคุณสักหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมผมมีผู้จัดการด้วยครับ
บุคคลที่สามคนนั้นคือ
ลูกชายครับ
ดีจ้าดูสิโตแล้วอ่ะ
ใช่ เข้าใจตั้งชื่อลูกเนาะ
คนนี้เป็นคนตั้งค่ะพี่
ลูกเขตอะเออดีจ้าน่ารักเนาะเข้าใจตั้งชื่ออะ
ครับ ดีจ้า
ง่ายๆอย่างง่ายๆแล้ว
มันมามาจากสวัสสวัสดีจ้าพี่
มาจากสวัสดีจ้า
ไม่ใช่แค่นี้นะขอดูก้นหน่อยขอดูก้น
เขาตัวใหญ่ค่ะ
หล่อหุ่นดีแบบอูรู้เลยว่าโครงเนี่ยโตขึ้นหุ่นดีแน่
ฮะ
กี่ขวบแล้วเนี่ย
สามขวบแปด
สาม
เอาอีกไหม
เดือนครับแปดเดือน
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม้
โอ ยเดี๋ยวก่อนค่ะพี่ขอคิดก่อน
เดี๋ยวคิดกันก่อนพี่ตกลงกันก่อน
ดูเขตตอนเข้าวงการใหม่ๆไหม
นะอยากเห็นอยากเห็น
อ่ะอ่ะอ่ะ
วันนี้เป็นผู้จัดทำงานทั้งเบื้องหลัง
ครับเบื้องหลังด้วย
ค่ะ
นี่ไง
ทำทั้งคอนเสิร์ต
ใครเนี่ยนี่คือใครเนี่ย
น้องชายผม
นี่ให้ดูว่ามีใครบ้างอ่ะใครทายถูก
อ่ารุ่นเดียว
โอ้โห
บ้างเจจินไตรเจจินไตรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อ่าจีนครับปีเตอร์คอปด้าน
มี
มีเขตปีเตอร์คอปเจเจเจ
ล่างครับ เจสัญญา
เจ
สั ยังเจสันยัง
ยัง
ลีโอพุท
อุ้ยตาย
ลีโอพุท
ครับ
แล้วแต่ละคน
ลีโอพุท
คนนั้นใครอ่ะ
ไหนคนไหน
พี่อั๋นเหรอ
อันอันส
อ่
อันอัน
ราวุธอ่าอันสราวุธครับ
า
สามีเจนนี่
ใช่
ใช่ครับสามีเจน
ใช
ใช่ค่ะ
นี่ครับใช่ครับ
่ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วสินะ
เกินพี่
นี่ก็เหรอ
เกินเกิน
อยู่ในวงการกี่
เกินเกินค่ะเกิน
ยี่สิบกว่าปีฮะ
ปีเนี่ย อยู่อยู่ในวงการกี่ปีแล้ว
ยี่สิบสองปีพี่ประมาณนั้น
อืมแล้วทำไมหน้าไม่คิดจะแก่อะไรกับเขาบ้างเลย
ครับ คือตอนนี้ผมจริงๆผมสี่สิบสองแล้วนะพี่อายุผม
ผมอย่าไปบอกใครนะว่าเลขสี่อ่ะ
มีช่วง มีช่วงพังไหมมีช่วงพังไหมอย่าลืมอย่าลืมนะเลี้ยงลูกทำงาน
สี่แล้วพี่ มีช่วงพัง
ใช่
เบื้องหน้า
ใช่
อ๋อ
ใช่
เบื้องหลังก็
มาเบื้องหลังอีก
เบื้องหลังก็ทำเบื้องหน้าก็ทำหลังบ้านก็ต้องดูทุกอย่างทำ
ต้องดูหลังบ้านก็ต้องดู
อ๋อ
หมดแล้วมันพัง
หน้าที่สามีก็ต้องทำ
จะจะทำบ้างไม่ทำบ้าง
ทำบ้าง
คือ
ข้ามไปอ่ะข้ามไป
คือ คือมันพังไม่รู้ตัวพี่มันพังไม่รู้ตัวพังจนผมงงว่าเฮ้ย
พังเพราะทำหน้าที่สามีใช่ไหม
ทำไม ไม่เกี่ยวคือมันพังพังสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่จริงๆตั้งแต่นั้นรู้จักพี่เขตคือรู้จักใหม่ๆนายก็เอ๊ะทำไมหน้าดีแต่เขาไม่ใช้เขาไม่อะไรเลยค่ะ
ไม่เคยใช้ได้เลยตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาพี่
ไม่อะไรเลยไม่เคยเลย
อืม
ใช่
อยู่มาได้ไงก็ไม่รู้แล้วไม่ใช้แต่พอตัวเองพังเสร็จปุ๊บพังก็เลยเครียด
อยู่ใช่
อืม
เพราะเพราะเราเห็นตัวเองทุกวันเราเริ่มรู้ตัวเองแล้วเวลาถ่ายลงถ่ายรูปลงโพสลงไอจีถ้าไม่ไม่ผ่าน
อืม
เครียดจุดไหนในหน้ามากที่สุด
แอปเนี่ยนะ เครียดความหย่อนคล้อยเครียดร่องแก้มนะครับ
อืม
อ่า
แล้วมีผมมีรอยไอ้ดำๆด่างๆอะไรอยู่เงี้ย
อืม
กระเขาเรียกกระกระ
ผมไม่แน่เขาเรียกอะไร
กระ
มันเป็นรอยดำๆพี่แล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็
อ่า
อ่า
เครียดมาก
เออ
ก็เลยแบบหาว่าทำไงเราเราจะไปปรึกษาใครดีครีมเราก็ไม่ใช้นะศัลยกรรมเราก็ไม่ค่อยชอบอยากจะทำสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะ
ก็ไปเจอไอดอลผมคนหนึ่งครับ
อืม
คือ
อาจารย์ผมเลยพี่โน่
เป็นไอดอลคุณในด้านใด
อ๋อ
ทุกด้าน
เป็น
ทุกด้าน
ทุกด้าน
พี่โน่กับผมเนี่ยอายุห่างกันสิบปีนะพี่หนุ่มแฮม
จ้ะ
อืม
ครับพี่โน่ห้าสิบสองแล้วหน้าผิวหน้าก็ยังดีอยู่เลยก็เลยถามพี่โน่พี่โน่บอกว่านี่เขต
ผิวผิวหน้าเขา
เองลองเอานี่ไปใช้เลยพี่โน่พูดนี้เลยอ่าลองไปใช้ดูไฟลาจีน่า
นี่
คุณผู้ชมต้องบอกต้องบอกนะหลายคนจะถามว่าดาราทำไมหล่อทำไมสวย
ผมก็ไปใช้
อืม
เนาะ
อืม
อ่าจริงๆเคยไม่หล่อไม่สวยไหมเคยพังไหมเหมือนที่เราถาม
เคยพัง
พังคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณใช้มันอย่างแบบไม่ดูแลจริงๆ
อืม
อืม
อ่ะการดูแลบำรุงและรักษามันจำเป็นมากเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงเราไม่เท่าไหร่ผู้หญิงเออานิดนึงหาหมอได้
ครับ
น่าใช่
หรือเออานิดนึงสิวขึ้นเรายังกังวลเรายังต้องหาวิธีรับมือแต่ผู้ชายอ่ะมึกต้องบอกเลยว่ามักจะคิดเสมอว่าไม่ต้องดูแลหรอกฉันเป็นผู้ชาย
อือฮะ
ผู้ชายจะคิดอย่างนี้
คิดไหม
ใช่แล้ว
พอพังมาแล้วเสร็จแล้วเสียเซลล์
แล้วเกือบนะเกือบจะแบบกลับตัวไม่ทันนะพี่เพราะว่าคือตอนรู้ตัวเนี่ยก็แบบถ้าไม่ได้อะไรที่น่าก็แบบก็แย่อ่ะเรา
อืม
ใช่
ลองดูว่าเซรั่มเป็นยังไงครับ
อ่ะ
อืม
อันนี้
นี่
ลองดูแนทแนทจริงๆแนทเองน่าจะมีโลชั่นเซรั่มครีมที่เป็นแบบ
เซรั่มไง
counter brand ก็เยอะ
เยอะมากเยอะมาก
มีเยอะ
อ่ะแล้วพอมาเจอไตรเจน่าเป็นไง
คือต้องบอกว่าของแนทเนี่ยแนทเริ่มมาจากเห็นพี่เขตคือด้วยความที่อยู่ด้วยกันทุกวันอย่างเงี้ย
อืมอืม
อือหือ
ค่ะพออยู่ด้วยกันทุกวันเสร็จปุ๊บก็จะมีช่วงที่เขาพัง
อืม
เราอยู่ใกล้ๆเราเห็นแต่ก่อนมองหน้าพี่เขตต้องบอกต้องบอกว่าแต่ก่อนมองหน้าพี่เขตมองอย่างนี้นะคะ
อืม
รูขุมขนไม่มีเลยอะ
อืม
อืม
อยู่ๆพอเขาแบบพอเขาพังๆอะรูขุมขนเขาก็กว้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วเผลอๆไป
นั่นมันคือเป็นสิบปีมาแล้วนะพี่สิบสิบกว่าปีมาแล้วอย่างเงี้ย
เอ้ากลับมาดีอีกละ
อ๋อ
แต่แต่
เออแนทก็เอ๊ะอะไร
เกิดอะไรขึ้นยะสามี
แต่พอใช้เนี่ยจริงๆรูขุมขนที่มันเคยเป็นรูใหญ่เนี่ยมันมันดีขึ้น
ใช่ อืม
เอ่อไอ้ที่ผมกังวลทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอยด่างๆดำๆบนใบหน้าแล้วก็เรื่องของความกระชับร่องแก้มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นด้วยด้วยตัวผมเอง
ลองแก อืม
อือหือ
อืมหลังจากพี่เขตใช้แนทก็แนทก็ถาม
อืม
ถามเขา
เขาว่าเฮ้ยนี่แบบอะไรใช้อะไรทำไมถึงดีขึ้นเขาก็บอกกระปุกแดงๆในห้องน้ำไปดูสิเขาก็บอกได้อย่างนี้กระปุกแดงๆเสร็จปุ๊บพอเข้าไปอ้าว
อ่า
มีกระปุกเดียวเองอะทำไมกระปุกเดียวแล้วมันเสร็จสรรพเลยเหรอ
เออ
เออ
โอ้มันช่างรวดเร็วอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
อ่า
ผู้ชายชอบ
อ่า
นี่
ผู้ชาย
ชอบมาก
ให้ ลอง
ทาครีมเนี่ย
ซึมเร็วมากครับ
ผู้ชายชอบ
ผู้ชาย
ซึมซับได้
ตรงไหน
ไม่ชอบอะไรที่เหนียวเหนอะหนะ
เร็วมาก
ใช่
ใช่
อืม
อย่า
แต่ว่าซึมเร็วแล้วเข้มข้นมากนะคะดูนี่
ซึมเร็วใช่
อืมอืม
เห็นไหม
ดูเนื้อครีมคุณผู้
เออ
เนื้อครีมเข้มข้นมากหอมด้วย
ชมค่ะ ไหนเขาดูสิ
ถามนิดนึงในฐานะเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายแล้วมาทาครีมรู้สึกยังไงจ๊ะ
ขอดูหน่อย ใช้แล้วเป็นไง
ผิวได้รับการดูแลอย่างดีทั้งที่เราไม่เคยรู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเรา
อืม ก็นั่นน่ะสิเนอะ
อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะพี่แล้วผมไม่เคยคิดว่าผมต้องใช้ครีมอันนี้แหละแล้วผมไม่เคยพูดเรื่องเรื่อง
อืม ผู้ชายส่วนใหญ่คิด
อ่า
เรื่องครีมหรือเรื่องเซรั่มที่ไหนมาก่อน
เออ
แล้วพอเราใช้ปุ๊บให้มันดีจริงผมว่าเออมันดีจริงๆเลยอยากบอกต่อครับ
อืม
โปรโมชั่น
ถ้าถ้าโปรมาปั๊บพวกนี้เตรียมจับโทรศัพท์
อ่าเตรียม
โทรศัพท์
เลยนะ
ครับเตรียมเตรียมเตรียมเลย
อยู่ในมือหรือยังคะโทรศัพท์อยู่ในมือแล้วนะคะเตรียมกดได้เลยนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดรอไว้เลยนะคะวันนี้เนี่ย
อ่า หน้า
สามสิบสายหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
ไลน์ แอดก็ได้ทริลาจีน่า
อ่า
โปรเป็นยังไง
ค่ะวันนี้ค่ะที่แนทนำมาให้เนี่ยต้องบอกว่าสุดๆจริงๆคุ้มค่าสุดๆวันนี้นะคะหนึ่งกระปุกไทรลาจีน่าอ่ะเปิดให้ดูแบบนี้เลยหนึ่งกระปุกนะคะแถมให้อีกหนึ่งกระปุก
อืม อ่าเป็นแพ็ค
ค่ะ
เป็นสอง
นะคะไม่พอสองแล้วนะยังไม่พอแนทมี
อ่า
อ่า
ขนาดพกพานี่แบบนี้
อ๋อ
ให้อีกหนึ่งชิ้น
น่ารักน่ารัก
อืม
เดินทางเดินทางอืม
อ่า เดินทางเดินทางเป็นสามแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และยังมีกระเป๋านี่เป็นกระเป๋าอันนี้อีกนะคะอ่าเป็นกระเป๋าอันนี้อีก
โอ้
จากราคาทั้งหมดเต็มเท่าไหร่ลูกเต็มเอาราคาเต็ม
ทั้งหมด ทั้งหมดเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
แต่
วันนี้ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับสามสิบสายแรก
สามสิบสายแรกเหรอ อ่า
เอาแค่สามสิบนะสามสิบคุณผู้
ใช่โทรมาเลย
สามสิบสาย
ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ
อ่า
ค่ะ
ซื้อหนึ่งกระปุก
หนึ่งกระปุกนะคะแถมอีกหนึ่งกระปุกค่ะ
แถมหนึ่งกระปุก บวกกระปุกเล็กอีกหนึ่งกระปุกและยังมี
ค่ะใช่
กระเป๋าอีกหนึ่งใบครับ
จากราคาทั้งหมดเต็มเท่าไหร่ลูกเต็มเอาราคาเต็ม
ทั้งหมด ทั้งหมดเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
แต่
วันนี้ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะ
นอกจากพี่โน่ใช้แล้วเนี่ยยังมีอาหมูดิหลกใช้ด้วย
อ่
ใช
นะครับ
ามาราย
แล้วก็
่
การของเราด้วย
มีพี่ตู่นันทิดาก็ใช้ครับผม
พี่ตู่นันทิดา
หมดแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าโทรมาเถอะบอกว่ามาจากรายการผู้หญิงทำมาหากินให้เลยค่ะ
ครับ อืม
อ๋อ
เออเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะโทรมาเดี๋ยวนี้และตอนนี้เท่านั้นถ้าเลยรายการไปคุณจะไม่ได้โปรนี้อย่างแน่นอน
เออ
ใช่
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
ครับ
add ไลน์ add ข้างหน้าไตรลาจีน่าจากราคาเต็มทั้งหมด
หนึ่งเจ็ดพัน
เจ็ด
เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
ครับ
แต่ไม่ต้องจ่ายถึงเจ็ดพัน
วันนี้แค่ สองพันเก้าร้อยบาทเท่านั้น
เก้าร้อยบาทเท่านั้นครับโทรมาที่
เท่านั้น
นะคะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ไลน์ แอดทาราจีน่าครับผม
มีเป็นไทรจีน่าหนึ่งกระปุกแถมให้อีกหนึ่งกระปุกนะ
ครับ
อืม
คะแล้วก็ยังมีขนาดพกพาให้พร้อมด้วยนี่กระเป๋าอันนี้น่ารักมากๆ
กระเป๋าอีกหนึ่งใบครับ
อ่า
นี่ใส่เครื่องสำอางได้พกพาได้นะคะ
พกพาเนาะได้สบายเลย
ก่อนจากกันไหนๆน้องเขาเอาไตรลาจีน่าโปรดีๆมาให้เรา
นะ นะคะ
เรามอบอะไรให้ดีคะ
อยากจะมอบอ่าเขาเรียกว่าของเราคำคมสามีเนี่ยคือช้างเท้าหน้า
ถูกค่ะ
แต่ภรรยาคือควานช้างค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะผู้หญิงทำมาหากินนะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะจันทร์ถึงศุกร์เรามาพบกันนะคะบ่ายโมงตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะคุณแม่
อ้าววันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้
ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ